สวัสดีครับผมวันนี้ผมบูมจักรเพชรในร่าง ความธรรมดาครับเป็นชาวบ้าน คนหนึ่งที่มาเดิน อยู่ที่จังหวัดเลยครับ เป็นจังหวัดที่บรรยากาศดีที่สุดเลย นะครับเป็นอากาศที่เย็นๆสบายๆในตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านต้นไม้ครับ อยู่ที่ร้านต้นไม้ร้านหนึ่ง นะครับ เอ้ย เอ้ย หมาเฮียอย่ายุ่งหมาเฮียอย่ายุ่งหมาเฮีย ไป เมลไม่ต้องกลัวเขาลูก สวัสดี FC หน่อยครับ นี่คือเมลโล่ครับ FC ของเราจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งก็คือเมลโล่เขาเป็นพันธุ์พุดเดิ้ลครับตอนนี้อายุประมาณ6 เดือนก็ฉลาดอยู่ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะลูกเมลโล่ เมลโล่คือ FC ไม่ใช่เมลโล่คือ FC เมลโล่เป็น หมาของบูมจักรเพชรนะครับต่อไปนี้ขอให้ FC ของเราได้รู้จักกับเมลโล่ด้วยนะครับผม เนี่ยเราอยู่ที่ร้านต้นไม้ นะครับเรามาเลือกสรรต้นไม้กันในวันนี้ ก็เป็นช่อง YouTube ของบูมจักรเพชรครับ ช่องของเราก็มีทั้ง ข่าวสารบ้านเมืองของพระเครื่องนะครับ แล้วก็มีทั้งพระแท้ ที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับแล้วก็มีการที่จะ Presentation ของตัวผมเองนะครับในลักษณะมิติของการเช่าพระในมิติต่างๆกับบุคคลหลายๆบุคคลครับที่ ได้มา เห็นได้มารู้ว่าที่นี่เช่าพระมีเจตนารมณ์แบบนี้ การเช่าเป็นแบบนี้แบบนี้ คนเช่าเป็นแบบนี้คนขายมาปล่อย มาในรูปแบบไหนก็มานั่งคุยกันนะครับนี่คือสิ่งที่บูมจักรเพชรอยากจะมาฝากบอก FC เป็นคลิปบ้านๆ เป็นคลิปธรรมดาเป็นคลิปที่หลายๆคนถ้ารักกันจริงๆ ก็น่าจะได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็คงจะดำเนินชีวิต และใช้ชีวิตอย่างมีสติไปพร้อมๆกันกับช่องของเรา นะครับวันนี้เรามาดูต้นไม้เนี่ยครับก็ เป็นบรรยากาศหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็น นะครับนี่คือน้ำดอกไม้มันเขาเขียนไว้ว่า150 บาทครับ จริงๆการปลูกต้นไม้เป็นสิ่งที่ดีผมเจอคนที่ปลูกต้นไม้มา40 ปี แล้วก็ปลูกมาทั้งชีวิตปลูกป่า ให้กับ ประเทศไทยของเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับผมก็จะลงคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปหาหลวงพ่อองค์หนึ่งครับเป็นหลวงพ่อที่ปลูกป่ามา40 ปี แล้วผมเชื่อว่าท่านให้ธรรมะกับพวกเราได้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป ดูคลิปพร้อมๆกันวันนี้ผมจะอัปโหลดลงในเวลา ตอนคลิปนี้จะลงในเวลาตอน ไม่เกิน บ่าย 3 โมงของวันที่
ล็อกพี่เนี่ยหนูนับจากตรงนี้
3 กรกฎาคม ปี 2566 บูมจักรเพชรไม่ได้เซ็ตผมเลยครับวันนี้ แล้วก็ อยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ย นะครับ ก็จะมีความธรรมดา ไม่ต้องไปยึดติดอะไรครับรองเท้าแตะ เสื้อยืดกางเกงขาสั้น มีรถคันหนึ่งก็ขับรถไปเที่ยวธรรมชาติได้ นี่คือความสุขในวันพักผ่อนของบูมจักรเพชร ที่ มีความ ลึกๆก็มีความรู้ตัวเองนะครับว่าลึกๆก็มีความอยากจะสันโดษอยู่ เพราะว่านับถือในครูบาอาจารย์ที่เป็นพระพรหมติดสันโดษแต่ลึกๆก็อยากจะ ออกสื่อเยอะๆ เพื่อที่จะให้ FC ได้เห็นการทำงานของเรา นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราหายไปไหน เราไม่ได้หายไปครับ เราอยู่ที่เดิม แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันมีทั้งรูปแบบทั้งขึ้นและลงนะครับ มันมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและก็ไม่ดี นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ ติดขัดไปบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย เอาเป็นว่า ผมเดินกลับมาที่รถแล้วร้อนมาหาน้องเมโลอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ bye bye น้องเมโลกันไป นะครับ